นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา อันให้ความหมายเป็นสาระแต่เพียงพื้นฐาน เพื่อ ประคับประคองดวงจิตดวงใจของเรา เปรียบเสมือน พ่อแม่ที่คอยเตือนบุตรมิให้หลงทางหรือ หลงไหลเผลอไผลไปตามอำเภอจิตอำเภอใจ นั่นก็คือธรรมอันมีอุปการะคุณสองอย่าง หนึ่ง สติ สติแปลว่าความระลึกได้ ความระลึกได้ ระลึกได้เช่นใดหนอ ความระลึกได้ ระลึกได้เช่นใดหนอ ความระลึกได้ ระลึกได้เช่นนี้นะ ความระลึกได้ ระลึกได้เช่นนี้นะ เราชื่ออะไร ใครตั้งชื่อให้ เราชื่ออะไร ใครตั้งชื่อให้ เราเป็นใคร เรากำลังจะพูดอะไร เราคิดเรื่องอะไร เมื่อเราจะพูดแล้ว ผู้ที่ฟังอยู่เสียประโยชน์หรือได้ประโยชน์ เมื่อเราพูดแล้ว เราเป็นผู้เสียประโยชน์หรือได้ประโยชน์ เช่นเดียวกัน เมื่อเราทำอะไร เราก็ตรึกตรองอย่างนี้ ความตรึกตรองอย่างนี้เราเรียกว่าสติ ก็คือความระลึกได้นั่นเอง เปรียบเสมือนเบรก ที่อยู่ในยวดยานพาหนะที่พวกท่านทั้งหลายขับเคลื่อนไป เปรียบเสมือนเสียงแตรที่บีบแป้นแป้นให้ผู้ที่สัญจรอยู่ข้างนอกข้างทางนั้น ได้รู้ว่ามีพาหนะเคลื่อนที่มา ใช่สติสัมปชัญญะเป็นอย่างนั้น แต่เพียงความหมายของคำว่าความระลึกได้ก็มีความหมายเป็นอนันต์เช่นนี้แล ต่อมาธรรมที่แสดงว่าความรู้ตัว ธรรมธรรมนี้เป็นของใกล้ตัว เป็นของที่จำง่าย มีความหมายเป็นคุณค่า อนันนานับประการเหลือล้น ความรู้ตัวมีประโยชน์อย่างไร ท่านญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาเอ้ย ความรู้ตัวมีประโยชน์อย่างนี้นะ เพราะว่าเราระลึกได้แล้ว ความรู้ตัวจะทำให้เกิดสิ่งใด ความรู้ตัวนั้นจะทำให้เกิดการยับยั้งชั่งจิตยับยั้งชั่งใจ เช่น เมื่อรู้ว่าโกรธ ก็รู้จักตัวโกรธ เมื่อรู้ว่า ชอบ ก็รู้จักตัวชอบ ตัวโกรธเป็นเช่นใด ตัวชอบเป็นเช่นใด ตัวโลภเป็นเช่นใด ตัวโกรธเป็นเช่นใด ตัวหลงเป็นเช่นใด แปลว่าสัมปชัญญะความรู้ตัวนี้ ยังประโยชน์ให้ท่านทั้งหลาย เป็นผู้ที่สามารถแก้ไขสิ่งต่างๆได้ สติยับยั้งชั่งใจ สัมปชัญญะตรองตรึกไว้แล้วแก้ไข นั้นแลคือธรรมที่มีอุปการะคุณ ท่านทั้งหลาย นี่คือของที่ใกล้ตัว เป็นของที่ฟังง่าย แต่เป็นของที่ทำยาก ท่านอุบาสกอุบาสิกา ท่านลองตรอกตรึกตรองดูเถิดว่าจริงหรือไม่ ต่อคราต่อจากนี้ไป อาตมาจะสาธยายของใกล้ตัวอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องใกล้ตัวที่เราไม่ค่อยรู้ บางคนก็กลัว นั่นก็คือผีนั่นเอง ผีเป็นอย่างไรเล่า ผีเป็นอย่างนี้ ผีจำเป็นต้องมีตาลปัตร แต่ตาลปัตรไม่มีไม่เป็นไร ผีพระจะพูดเรื่องผีจำเอาไว้นะ ถ้าพระจะพูดเรื่องผีเมื่อไหร่ไม่มีตาลปัตรปั๊บดิ ถ้าภาษาที่เขาถือเคล็ดกัน เขาเรียกว่ามันคลั่ม พระเว้าเรื่องผีบ่มีตาลปัตรเนี่ย มันคลั่ม เอาไปเอาตาลปัตรมาให้พระเนี่ยไป มันสิคลั่มเนาะ เออ เอาตาลปัตรมาให้พระจักหน่อยหนึ่งเนี่ย มันคลั่ม เออ มีตาลปัตรแล้วบ่คลั่ม
พื้นผีกลางคืนเพิ่งลงตลาด
เออ อ่ะ บ่คลั่มแล้วเนาะ เออ ท่านหมอพราหมณ์พ่อพราหมณ์นรนาถจำไว้ด้วยนะ ถ้าพระเล่าเรื่องผีเรื่องวิญญาณไม่มีตาลปัตรเนี่ย มันคลั่มจริงๆเนอะ เอา บัดทีนี้อาตมาโอ้ย ถึงไทยถึงลาวเนาะ อาณโอกาสบัดนี้อาตมาจะขอสาธยายสิ่งใกล้ตัวที่เราต้องใช้ความเชื่อเฉพาะ นั่นก็หมายความว่าความเชื่อที่เกิดขึ้นเฉพาะตัวเรา ความเชื่อที่เราเองเป็นผู้สัมผัส เป็นความเชื่อที่เป็นเอกเทศเป็นสิทธิ์ของเรา เพราะความเชื่อเหล่านี้แหละทำให้เกิดความคิดเห็นต่างๆนานา มีช้างตัวหนึ่งยืนอยู่บนเนินต่างงานอยู่ มีตาบอดห้าคนเดินไป คนที่เป็นเจ้าของช้างนั้น เขาเอาช้างไปล่ามไว้บนเนินให้กินหญ้ากินไผ่ เขาก็ปลีกตัวออกไปที่จะไปจัดเตรียมข้าวของต่างๆมาพักล้างอ้างแรมที่นั่น ตาบอดห้าคนได้ยินเสียงว่าช้าง เหตุผลที่เขารู้ว่าช้างเพราะว่าเจ้าของช้างนั้นตะโกนขึ้นมาเห็นคนตาบอดจูงกันมาห้าคน อ้าว พวกท่านทั้งห้านะ อย่าไปตรงนั้นเนอะ มีช้างอยู่ มีช้างอยู่ เจ้าของช้างตะโกนขึ้นมาจากลำธารที่กำลังทำความสะอาดซักผ้าซักผ่อนอยู่ ห้าคนนั้นหูตาบอดแต่หูดี พอได้ยินว่ามีช้างเท่านั้นแล้ว โอ้ ช้าง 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 ในตาบอดทั้งห้าคนนั้นก็ต่างแข่งแย่งชิงดีกันอวดดีอวดรู้ คือคนตาบอด บอดแต่ตา ปากดีก็อยู่นั่น หูดีก็อยู่นั่น อวดดีก็อยู่นั่น ตาบอดทั้งห้าเมื่อได้ยินคนพูดว่า อย่าเข้าไปตรงนั้นนะ มีช้างนะ ตาบอดทั้งห้ารู้ว่ามีช้างก็ต่างคนก็ต่างแสดงความอวดดีใส่ตัวเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช้างตัวใหญ่นะเว้ย ไอ้ตาบอดคนที่หนึ่งว่า ไอ้ตาบอดคนที่สอง โอ้ ตัวนี้งาสวยจังเลย ว่าอย่างนั้น ตาบอดคนที่สอง ไอ้ตาบอดคนที่สอง โอ้โห สง่าราศีช้างตัวนี้ช้างพลายนะเนี่ย ช้างพลาย คนที่สาม ตาบอดคนที่สี่ มา ช้างตัวนี้หูเป็นลักษณะมหาโพธิสัตว์เลยนะ ว่าอย่างนั้น ตาบอดคนที่ห้าไม่แพ้เขา อู้ หางช้างนี่เป็นมหามนต์ แปลว่ามี มีเวทมนต์เป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชมาก อู้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ตาบอดทั้งห้าคือประชาชนที่อาศัยอยู่ในทุกวันนี้หรือไม่ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เป็นพระก็ดี เป็นโยมก็ดี ถ้าไม่รู้อย่าสู่รู้นะ มันจะเป็นตาบอดทั้งห้า เราพูดได้ไง เราแสดงความเห็นได้ แต่รู้ไหมว่าใครรับผิดชอบ ก็เรานั่นแหละเป็นผู้รับผิดชอบ สวรรค์ในอก นรกในใจ ความเป็นไปของผีก็มีที่มาจากความรู้สึก ความรู้สึกที่อยู่ในตัวพวกท่าน ที่มันดังกึกก้องอยู่ ที่มันบอกว่ากูไง ก็กูนี่ไง กูคนนี้แหละ กูคนนี้จะอยู่กับพวกท่านไปหลายภพหลายชาติ กูคนนี้จะพาพวกท่านไปร้อนอยู่ในขุมนรกในแดนต่างๆ กูคนนี้แหละที่จะพาพวกท่านไปฟังเสียงบรรยายธรรมในเกศแก้วจุฬามณี กูคนนี้ที่ถือดีนี่แหละจะไปอยู่ในอเวจีมหานรกเหมือนเทวทัต ท่านทั้งหลาย ตาบอดเหล่านั้นไม่เห็นช้างท่านว่าจริงหรือไม่ แต่ทำไมตาบอดเหล่านั้นถึงได้พูดว่างาเป็นอย่างนี้ ตัวเป็นอย่างนั้น หูเป็นอย่างนี้ เพราะพวกเขาสู่รู้นั่นเอง ทัศนะของตาบอดทั้งห้านั้น แสดงมานะและทิฏฐิแสดงความเห็นที่ผิด ไม่ยอมย่นย่อลดละความถือดีต่อกันและกัน ตาบอดทั้งห้าก็เดินเข้าไปใกล้ช้างเต็มที และเจ้าของช้างก็กำลังสารวนอยู่กับการจัดนู่นจัดนี่ลืมมอง มามามาตาบอดคนที่หนึ่งว่า เดี๋ยวก็จะไปจับให้ดูนี่ ไปจับให้ดูว่าอย่างนั้น เฮ้ย เดี๋ยวฉันก็จะไปจับงาให้เหมือนกันเราว่าอย่างนั้น ไอ้ตาบอดคนที่สองนะ เดี๋ยวจะไปลูบตัวให้ดูว่าอย่างนั้น ไอ้ตาบอดคนที่สี่นี่ไงเนี่ยหางหูเป็นอย่างนี้ ฉันจะไปจับหูให้ดูว่ายืนยันว่ามีจริงไหม ไอ้คนที่ห้าหางเป็นอย่างนี้ ต่างก็อวดดีเดินไปใกล้ช้างใกล้ไปใกล้ไปเรื่อยๆ ต่อมาเมื่อถึงช้างจริงๆ ช้างนั้นโดยปกติเขาจะคุ้นชินกับเจ้าของเท่านั้น ถ้าเป็นใครก็ช่างเข้าไปใกล้เขาจะรู้สึกระแวดระวัง เพราะเขากลัวภัยจะมาถึง เมื่อตาบอดทั้งห้าเดินเข้าไปด้วยทำท่าแบบอวดดี ทั้งที่ตาบอดนะ ช้างก็จับงวงเอางวงมัดจับตัวได้สัมผัสได้ก็ฟาดลงกับพื้นตุบ ตุบ แล้วก็เอาเท้าย่ำย่ำ หนึ่งตัวก็ตัวหนึ่งตายไปแล้ว อีกคนนึงก็โดนงาแทงแล้วก็เท้าย่ำย่ำย่ำ สรุปแล้วตาบอดทั้งห้าตับแตกร่างกายแหลกเหลวเพราะช้างตัวนั้น ท่านรู้หรือไม่ ถ้าท่านไม่รู้ ท่านสู่รู้อวดดี ท่านปากดีตอนแข็งแรงอยู่ ท่านจะเป็นผีร้องไห้นะจ๊ะ ผีที่ร้องไห้แล้วดังกึกก้องอยู่แต่เพียงลำพังท่านเท่านั้น ในอารามแห่งนี้ ในบ้านในเรือนก็ดี ในเรือนกับบ้านเป็นอย่างนี้นะท่าน หากท่านทั้งหลายล่วงลับไปแล้วจากสังขารธาตุสี่ที่สลายไปโดยธรรมชาติของกาลเวลา ความรู้สึกที่อยู่ในขันธ์ห้าที่เรียกว่าวิญญาณนั้น ก็จะเป็นเหมือนนกน้อยตัวหนึ่งล่องลอยไปเรื่อยๆ ไปหาต้นไม้ใหญ่ ไปหากิ่งไผ่ ไปหาอะไรอะไร เพื่อเกาะและร้องว่า นี่แน่บ้านฉัน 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 ใช่ วิญญาณในขันธ์ห้านั้น ไปเกาะสังขารธาตุสี่ที่เป็นดินน้ำลมไฟ ถ้าเป็นของตัวเองเราเรียกว่าเป็นวิบาก ก็คือดินน้ำลมไฟเป็นของเราเกิดจากกรรมนั้นที่เรากระทำไว้สร้างเป็นร่างกายขึ้นมาก็อยู่ได้นานหน่อย แต่ไม่ได้หมายถึงตลอดไป แต่ถ้าเกิดเราไปเกาะที่ต้นไม้ใหญ่ๆ ต้นโพใหญ่ๆ หรือที่ใดที่หนึ่งที่เป็นที่อาศัยสาธารณะ เปรียบเสมือนพระภิกษุผู้บวชเข้ามาอยู่ในต้นไม้ใหญ่ๆ เราเรียกว่าต้นศรีมหาโพธิ์ ต้นนี้มีความหมายว่าพุทธบารมี พุทธเมตตา พุทธคุณธรรม พุทธปฏิสังขรณ์ พุทธปฏิสารโน ท่านทั้งหลาย เมื่อต้นไม้ใหญ่เป็นมหาโพธิ์อย่างนี้ มีผู้คนสี่เหล่าได้เป็นตัวแทน ได้เป็นผู้ดูแลต้นไม้นั้น ได้แก่พระภิกษุ พระภิกษุณี อุบาสก และอุบาสิกา พวกเขาเหล่านั้นก็ตั้งตนอยู่เป็นผู้ดูแลใกล้ชิดคอยปฏิสังขรณ์และอุปถากให้เกียรติกันแต่โดยดี แต่วันใดก็ตามเมื่อสมัยผ่านไป เหมือนที่พระเจ้าปเสนทิโกศลนั้น ได้ไปทูลถามสุบินนิมิตต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าพุทธเจ้าได้สุบินนิมิตเช่นนี้เกิดสิ่งใดขึ้นหนอพระพุทธองค์ และพระพุทธองค์ก็ทรงวิสัชนาหรือเฉลยทำนายความฝันให้กับพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า ต่อไปคราหน้าหากศาสนาของพระศาสดาหรือของพระตถาคตนั้นสิ้นไปเสียแล้ว จะเกิดความเสื่อมสามอย่างนะท่านมหาบพิตร ความเสื่อมที่หนึ่งก็ได้แก่ความเสื่อมในศีล ความเสื่อมในศีลนั่นหมายความว่ามนุษย์นั้นจะไร้ความละอายและเกรงกลัวต่อบาป มนุษย์นั้นจะอาฆาตจองเวรกระทำการต่อสู้เข็นฆ่ากันเยื่องสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์นั้นจะวาจาของมนุษย์ก็จะจาบจ้วงเสียดสีทิ่มแทงทำร้ายกัน เพื่อหมายมั่นคาดว่าจะให้ผู้ที่มีหูได้ยินได้ฟังนั้น ร้อนจิตและทรมานใจ แต่หารู้ไม่ว่าการที่เขาใช้วจีกรรมอันเป็นผุสวาทหรือคำหยาบ การที่เขาใช้วจีกรรมอันเป็นโป้ปดมดเท็จเพ้อเจ้อ การที่เขาใช้วจีกรรมอันเป็นโกหกนั้น ทำให้ตัวเขาเองนั่นแหละเป็นผู้ตกนรกหมกไหม้ด้วยตัวเขาเอง แต่ก็ยังเอาปากอันเก่งนั้นไปส่อเสียดอยู่ร่ำไป ท่านบอกว่านักบวชเจอกันอวดคำสอนเทศนา หมาเจอหมานักบวชเที่ยวอวดฟัน หากพวกใดหลงในกามคุณก็อวดนมอวดถันสังขารร่างกายว่าเลิศกว่า ทั้งที่รู้อยู่แก่จิตแก่ใจว่าพญามัจจุราชคือการเวลา ได้กำลังเคลื่อนที่เข้ามาหาพวกเขา วันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า ปีแล้วปีเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มิห่างหายหรือเลือนลางไปไหนเลย ท่านทั้งหลาย นี่คือความหมายของต้นศรีมหาโพธิ์ ต้นโพธิ์ที่พวกเราได้อาศัยตั้งแต่เล็กแต่น้อย ต้นโพธิ์ที่เราเห็นนกบ้าง กาบ้าง คนเล่ร่อนจรไปบ้าง แม้หลายครั้งพระภิกษุก็ยังได้ถือตำรับตำราไปเอนอเนกกายอยู่ เพื่อท่องหนังสือหนังหาเหล่านั้น นั่นคือศรีมหาโพธิ์ นั่นคือต้นโพธิ์ที่เป็นร่มใหญ่ ร่มโพธิ์ในพระพุทธศาสนา อันประกอบไปด้วยพระภิกษุ พระภิกษุณี และอุบาสกอุบาสิกา อาตมากล่าวธรรมเหล่านี้มาเพื่อแสดงให้พวกท่านเห็นว่า แล้วเมื่อผู้ที่เคยมีร่างกาย นั้นไปสู่มัจจุราชคือคือความตาย กลายเป็นวิญญาณเสียแล้ว พวกเขาจะเป็นอย่างไร วันนี้สถานที่แห่งนี้มีสิ่งที่พวกท่านไม่เห็นอยู่สองอย่าง แต่เป็นที่มาของพวกท่านนั่นแหละ หนึ่งก็คือผีบ้าน สองก็คือผีเรือน หนึ่งก็คือผีบ้าน สองก็คือผีเรือน ผีบ้านเป็นอย่างไรเล่า แล้วผีเรือนเป็นอย่างไรเล่า พึงฟังเถิดท่านสาธุชนทั้งหลาย ผีบ้านเราเรียกอย่างหนึ่งว่าเจ้าที่เจ้าทาง เขาจะอยู่ในที่ที่กว้าง ในที่ที่นับอาณาบริเวณเป็นเขตรั้วรอบขอบของตัวบ้านของท่าน ตัวบ้านเราเรียกว่าเรือน ตัวบ้านที่เป็นผีบ้านเราเรียกว่าที่ เราเรียกว่าที่กับเรือนนั่นเอง ฉะนั้นคำว่าผีบ้านเราเรียกอย่างหนึ่งว่าเจ้าที่เจ้าทางนั่นเอง เจ้าที่เจ้าทางนั้นหลายๆบ้านก็จะยกศาลเชิญเทวดามาเป็นเจ้าที่เจ้าทางบ้าง หลายๆบ้านก็เชิญพ่อปู่ พ่อปู่ตาประจำบ้านนั้นเมืองนั้นผู้ก่อสร้างบ้านมาเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็มีบ้าง ให้รู้ว่านี้แลคือผีบ้าน สอง ผีเรือน ผีเรือนก็หมายถึงเสนาสนะเสาทั้งหลายหน้าต่างทั้งหลายประตูทั้งหลายสิ่งละอันพละน้อยที่ท่านเข้าไปอาศัยอยู่ ก็ย่อมมีที่มาของผู้ที่เคยอยู่ก่อน ไม่ว่าจะเป็นปูนก็มาจากหินที่ภูเขา ไม่ว่าจะเป็นไม้ก็มาจากต้นไม้ที่เป็นที่อยู่ของรุกขเทวดา ไม่ว่าจะเป็นหญ้าคาไม่ว่าจะเป็นสิ่งละอันพันน้อยนำมาตกแต่งประดับประดาเป็นเสนาสนะบ้านเรือนของท่าน อันนี้เราเรียกว่าผีเรือน แล้วผีบ้านกับผีเรือนมีบทบาทอย่างไรกับชีวิตของพวกท่าน ผีบ้านกับผีเรือนนั้นมีบทบาทอย่างนี้ หนึ่ง ผีบ้านเราเรียกว่าความคุ้มครองความปลอดภัย นั่นหมายความว่าท่านอยู่ในบ้านนั้น ถ้าผีบ้านท่านดี ท่านจะไม่มีเหตุเพศภัย จะไม่มีโจรผู้ร้าย ไฟจะไม่เผาไหม้เรือนของท่าน จะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ในอยู่เรือน จะไม่มีผู้ใดให้ร้ายป้ายสีท่านขณะที่อยู่ในบ้าน ท่านออกไปในทิศทางใดท่านก็จะมีชัยทั้งแปดทิศหรือสี่ทิศด้วย ท่านจะเป็นผู้ที่สมบูรณ์อยู่ เป็นผู้ปลอดภัยอยู่ ถ้าหากผีบ้านท่านดีกับท่าน ต่อมาผีเรือนเป็นอย่างไร ผีเรือนเป็นอย่างนี้ ผีเรือนก็หมายถึงธาตุสี่สังขารร่างกายสุขภาพพลานามัย ความเป็นอยู่ ความสุขความทุกข์ในบ้านในเรือนของท่าน เวลานอนก็หลับฝันไปไม่ฝันร้าย เวลาตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้มีเสียงร้ายๆ คำพูดร้ายๆ หรือมีเหตุร้ายๆเกิดขึ้นในเรือนของท่าน ดังนั้นถ้าพวกท่านเลี้ยงดูผีบ้านผีเรือนเป็นอย่างดี พวกท่านก็จะอยู่ดีมีสุขนั่นเอง เราจะเลี้ยงผีบ้านผีเรือนอย่างไรดี ผีบ้านผีเรือนนั้น เราจะพาพวกเขาทำบุญ เพราะเขาไม่มีร่างกายแบบเดียวกับเรา เรากินอะไรเขาก็ได้กินด้วย แต่เขาจะได้กินมากและได้รับรสชาติ เมื่อท่านมากินบุญในวัดเหมือนที่ท่านกำลังกินกำลังทานกันอยู่นี้ เขาเรียกว่ามาทำบุญสุนทานแล้วก็กินบุญ ท่านกินบุญเมื่อไหร่ผีบ้านผีเรือนจะได้อิ่มกับท่าน เมื่อท่านพาเขามากินบุญเป็นประจำประจำ ผีบ้านผีเรือนเหล่านั้นก็จะอิ่มเป็นประจำประจำ เมื่อผีบ้านอิ่มผีเรือนอิ่ม เขาก็จะให้พรท่าน เขาก็จะช่วยท่านหากินหาอยู่ช่วยท่านทำมาหากินไม่พอ ยังช่วยท่านรักษาทรัพย์ทั้งหลายที่ท่านหามาได้ ไม่หลงลืมไว้ ไม่มีใครมาช่อโกง นั้นแลท่านทั้งหลายผีบ้านเลยมีความจำเป็น ผีเรือนเลยมีความจำเป็น เหตุใดเราเรียกว่าผี ผีเราเรียกว่าไม่รู้เราสมมุติขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ของความไม่รู้ผีแปลว่าไม่รู้ผีแปลว่ากลัวผีแปลว่าขลาดผีแปลว่าไม่รู้เราใช้คำว่าผีกับเจ้าที่เราใช้คำคำว่าผีกับแม่ยานางประจำเรือนประจำบ้านเหตุผลเพราะเราไม่รู้หลายคนกลัว ความไม่รู้กับความกลัวบวกกัน สิ่งสำคัญเหล่านั้นเช่นเจ้าที่เจ้าทางก็กลายเป็นผีบ้าน สิ่งสำคัญที่เคยเป็นแม่ย่านางแม่โพศพแม่คงคาพระคุณทั้งหลายก็กลายเป็นผีเรือนเช่นนี้แหละ อาตมาสาธยายธรรมมาแต่พอเหมาะพอสมควรแล้ว เห็นสมควรแต่กาลเวลาที่อาตมาจะลาพวกท่านพุทธศาสนิกชนทุกๆท่านไปเสียก่อนอาตมาขอกล่าวลาพวกท่าน ไม่แตกต่างจากลิเกโขนหนังพระภิกษุก็ต้องลาพวกท่านเช่นเดียวกันทำไมถึงต้องลาพระจะไปไกลหรือเปล่าเลยในขณะที่อาตมากล่าวธรรมอยู่พวกท่านย่อมไม่เห็นอะไรแต่ถ้าท่านตั้งใจฟังท่านจะรู้ว่าไม่ใช่แต่พวกท่านที่ได้ฟัง พวกท่านมีวาสนาดีแล้วให้ชื่นชมในวาสนาตัวเองเถิดนะเพราะมนุษย์จำนวนหลายพันล้านคน ไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมเช่นนี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดขึ้นกับพวกท่าน สุขทุกข์ที่เกิดขึ้นด้วยกายข้าพเจ้าขอน้อมพร้อมใจรับสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นด้วยกายข้าพเจ้าขอน้อมพร้อมใจรับสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นด้วยกรรมที่เกิดขึ้นจากกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีข้าพเจ้าขอน้อมพร้อมใจรับนั่นแลคือการเข้าใจในหลักธรรมของกัมมุนาวัตติโลโกขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังพุทธศาสนิกชนทั้งหลายด้วยประการฉนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้แล